ค่ะวันนี้มาโครงการริเวล่านะคะ ที่เปิดใหม่นะคะ Riviera Beverly Hills ค่ะ อ่ามาดูที่โมเดลกันนะคะ โมเดลเนี่ยจะเป็นส่วนกลางที่หรูหรานะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สาม ตึก Orange Group นะคะ แล้วก็ Emerald Bay แล้วก็ Lemon Grove นะคะ ส่วนกลางที่จัดเต็มนะคะ มีตึก สี่ ชั้นตรงนี้ที่เป็นการจัดเต็มทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นการตกแต่งตึกหน้ากับตึกหลังขาดนิดหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้จัดเต็มครบค่ะนะคะ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยจะเป็นสไตล์คอนโดรีสอร์ทที่หรูหรานะคะ เป็นแบบเหมือนมีต้นปาล์มอยู่รอบๆ เป็นสไตล์การตกแต่งนะคะของโปรเจกต์ Riviera Beverly Hills ซึ่งตัวโปรเจกต์เนี่ยจะอยู่ข้างในซอยเข้าไปหน่อยเทพประสิทธิ์นะคะ โอเค แล้วก็ด้านหน้าเป็นโปรเจกต์ Ocean Drive แล้วก็ส่วนกลางก็จะเป็นแนวสไตล์นี้นะคะ รีสอร์ทนี่นะคะ เทพประสิทธิ์เก้านะคะ ซึ่งมีทางออกหลายทางนะคะ เทพประสิทธิ์เข้า สิบเจ็ด ก็ได้ ไป เก้า ก็ได้นะคะ แล้วไปออก เก้า อีกทีหนึ่งได้ จอมเทียนสายสอง เทพประสิทธิ์โรดตรงนี้นะคะ ก็เข้าได้เหมือนกัน การเดินทางสะดวกค่ะ